ทานนิทานมาแล้ว เสียงแจวแจวเรามาฟังกันหน่อย อย่าช้า อย่าคอย อย่าช้า อย่าคอย มาฟังกันหน่อยเรามาฟังนิทาน มาฟังกันหน่อย มาฟังนิทาน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูตุ้มมีนิทานสนุกสนุกมาฝากกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนอยากฟังบ้างเอ่ย ถ้าอยากฟังนะคะ เด็กๆรีบเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครูตุ๊กจะเล่าให้ฟังนะคะ เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เรื่องพรอนงค์นิยมค้า ภาพภัทรีดาประสานทอง
คืนหนึ่ง พ่อแมวเรียกประชุมลูกบ้าน วันหยุดคราวนี้ เราไปเที่ยวป่ากันดีกว่าชโย ไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวป่า สัตว์ทั้งหลายพากันดีใจจะได้ไปเที่ยวป่า เราจะเอาอะไรไปกินกันดีล่ะ แม่แมวปรึกษา เอาของที่ทำง่ายๆ ใครๆก็กินได้ รู้แล้ว ข้าวไข่เจียวไง ใครๆก็ชอบกิน ทำง่ายดี อร่อยด้วย แม่กระต่ายเสนอ ชโย ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว ไม่เอาไข่เจียวหมูสับ รุ่งเช้า ทั้งหมดออกเดินทาง มุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่ ใกล้หมู่บ้าน พวกเราไปเที่ยว ทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียว ห้องห้อง อูดอูด อีดอีด จี๊ดจี๊ด จิบจิบ สัตว์ทั้งหลายร้องเพลงประสานเสียงกันอย่างคลึกครื้น เมื่อถึงชายป่าใกล้หมู่บ้าน หมาน้อยขอแวะเก็บต้นหอมในแปลงที่ปลูกไว้ ทั้งหมดเดินทางมาถึงเนินทุ่งริมบึงใหญ่ จึงวางสัมภาระเตรียมก่อกองไฟและแบ่งงานกันทำ ข้าวสุกแล้วส่งกลิ่นหอมฉุย ทั้งหมดช่วยกันเตรียมทำไข่เจียว แมวหยิบเห็ดมา หั่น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  หมาหยิบต้นหอมมา ซอยซอยซอย หมูหยิบใบตำลึงมา เด็ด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  กระต่ายหยิบถั่วฝักยาวมา หั่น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  หนูหยิบมะเขือเทศมา หั่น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  นกเก็บดอกสโหนมา เด็ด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  เมื่อเตรียมผักไว้เรียบร้อย ทั้งหมดก็ตอกไข่ใส่กระมัง แล้วก็ตีตีตีจนขึ้นฟอง ใส่ผัก ใส่น้ำปลา เหยาะเหยาะเหยาะ มันลงกระทะ ชา รอจนกระทะร้อน เทไข่ใส่ผักลงไป ไข่พองฟูขึ้นมาแล้ว ใช้ตะหลิวพลิกไข่ ชับ โอ้โห ไข่เจียวเหลืองฟู น่ากินที่สุดเลย ตักข้าวตักไข่ใส่ปาก อ้ำอ้ำอ้ำ อร่อยดี อร่อยดี พวกสัตว์เที่ยวเล่นจนเย็นแล้ว ทั้งหมดจึงเดินกลับบ้าน ร้องเพลงประสานเสียงกันอย่างสนุกสนาน พวกเราไปเที่ยว ทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียวห้องห้อง อูดอูดอีดอีด จีจีจิบจิบ พวกเราไปเที่ยว ทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียวห้องห้อง อูดอูดอีดอีด จีจีจิบจิบ พวกเราไปเที่ยว ทำข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียวห้องห้อง อูดอูดอีดอีดจีจีจิบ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  นิทานก็จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ แต่ว่าครูตุ๊กอยากถามคำถามเด็กๆจังเลยค่ะ ว่าเด็กๆฟังนิทานไปแล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่า ว่านิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรคะเด็กๆ เอ๊ะ ชื่อเรื่องอะไรนะ ใช่ค่ะ ชื่อเรื่องว่าข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวก็อร่อย อ่า ในนิทานเรื่องนี้นะคะ มีสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆ ใครจำได้บ้างบอกครูตุ๊กหน่อยค่ะ ตัวที่หนึ่งมีอะไรคะ กระต่ายถูกต้องค่ะ มีสัตว์ตัวไหนอีกคะเด็กๆ มีหมู มีอะไรอีกคะ มีนก มีอะไรอีกคะเด็กๆที่เห่าห้องห้อง มีสุนัขนะคะ เก่งมากเลย ข้อต่อไปนะคะ แล้วสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาทำอาหารอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เขาทำข้าวไข่เจียวนั่นเองนะคะ ในไข่เจียวนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีผัก มีไข่ เก่งมากค่ะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ไว้คราวต่อไปนะคะ ครูตุ๊กก็จะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีก วันนี้นะคะ ครูตุ๊กลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ